สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า ที่หมอก หรือฟ้าครึ้มนะครับ ก็วันนี้ ถือได้ว่า เป็นอีกวันหนึ่งที่บ่าวโรจน์ จะมีโอกาสได้นำ เรื่องราว ที่น่าจะมีประโยชน์นะครับ กับพี่น้องชาวสวนยาง ที่เป็นมือใหม่ หรือท่านไหนที่ สนใจนะครับ ก็มีคำถามจาก FC นะครับ ถามมาว่า ลักษณะยางที่เปลือกแข็งเปลือกแห้ง มันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็ จะรักษาได้ไหม นะครับ ก็วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ตอบคำถามและ นำมาดู ต้นที่เป็นจริงๆของบ่าวโรจน์เลยนะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งสวนเนี่ยบ่าวโรจน์จะมีต้นลักษณะเปลือกแห้งเปลือกแตกนะครับ อยู่2ต้นในสวนนะครับ เป็นเมื่อประมาณปี 2559 นะครับ เปิดกรีดได้ปีหนึ่ง ปี2ปีไม่ใช่ปีหนึ่ง ปี 2559 นะครับ เปิดกรีดได้2ปีก็เริ่มเป็นนะครับ แล้วต้นที่สมบูรณ์ด้วยนะครับ แล้วต้นที่ ออกดีด้วย เปิดกรีดปีแรกปี2เนี่ยปีแรกเดี๋ยวโอ้โหไหลดีกว่าเพื่อนเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ทำไมถึงเป็นอาการเปลือกแห้งเปลือกแตก แล้วก็วิธีการดูแลของบ่าวโรจน์ดูยังไง แล้วมันฟื้นกลับมาได้ไหม ไปชมเลยครับ
นี่คือต้นที่มีปัญหานะครับทั้งสองต้นนี่ต้นแรกนะครับ ก็จะเป็นเปลือกแตกตั้งแต่เท้าช้างขึ้นมารอยกรีดนะครับก็ลักษณะก็คือ เกิดจาก การ แห้งแล้งแล้วก็ พื้นดินไม่อุดมสมบูรณ์นะครับ ที่ประสบพบเจอมาสำหรับของบาโรดทั้งสองต้นเลยนะครับ ส่วนสาเหตุนั้น น่าจะมี นะครับ
สาเหตุที่น่าเชื่อถือได้ นะครับ มีอยู่ 3-4 สาเหตุนะครับ ก็คือสาเหตุที่1ก็ มาจาก ความแห้งแล้ง ความขาดความอุดมสมบูรณ์ในดินนะครับ แห้งแล้งแล้วก็ดินไม่ดีพูดง่ายๆนะครับ ทำให้ยางเปลือกแห้งเปลือกแตกได้ นะครับ อย่างที่สองก็ การกรีด ทีๆนะครับ การกรีดทีๆ 3 มีด 4 มีดติดต่อกันอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้บ่าวโรจน์ขอพูดไว้ก่อนนะครับ ว่าบ่าวโรจน์ไปหาข้อมูลมาจริงๆนะครับ ได้ข้อมูลมาจาก สำนักงานที่น่าเชื่อถือได้นะครับ แล้วก็ อย่างที่3ก็คือ เรื่องของ การใช้สารเร่ง ที่ไม่ถูกวิธีนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมสารเร่งใช้ได้ แต่ว่าต้อง ถูกต้องถูกวิธี เช่น ไม่เร่งมากจนเกินไปนะครับ เมื่อน้ำยางมันออกมันบำรุงไม่ทันนะพูดง่ายๆนะครับ มันไม่สามารถที่จะผลิตต่อเนื่องได้เนี่ย มันก็จะทำให้ เซลล์หรือผนังเซลล์ในวงท่อเนี่ยมันแห้งนะครับ มันก็จะก่อลามไปถึงเปลือกทำให้เปลือกแห้งด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่3อย่างที่4นะครับ ก็คือ เรื่องของพันยางนะครับ พันยาง นะครับ ก็มันมีบางพันธุ์ ที่ ระยะเวลาการปลูก หลังกรีด ได้ไม่กี่ปีก็จะมีอาการแบบนี้ แต่ไม่ได้มากนะครับ พันยางก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นหมด ก็เป็นบางพันธุ์แล้วก็ พันธุ์ที่เป็นก็ไม่ใช่ว่าเป็นเยอะ ก็จะมีแค่นิดๆหน่อยๆฉะนั้นอาการของยางเปลือกแห้งเนี่ยมันจะไม่เป็นเยอะ เพราะว่ามันไม่ใช่โรคนะครับ มันเป็นอาการของ สรีระของต้นยางเฉยๆนะครับ แล้วมันสามารถที่จะแก้ไขได้ เพราะว่าอาการเปลือกแห้งเนี่ยมันมีอยู่2อย่าง ก็คือเปลือกแห้งชั่วคราวแล้วก็เปลือกแห้งถาวร เปลือกแห้งชั่วคราวก็คือ กรีดแล้วมีน้ำให้ผลผลิตแต่ว่าจะลดลงนะครับ ก็สามารถกรีดได้มีน้ำให้มีน้ำยางให้ แต่ว่าน้ำยางก็อาจจะลดลงจากปกตินะครับ เปลือกแห้งถาวรก็คืออาการแบบบาวโลดเนี่ยก็คือเปลือกแห้งถาวรก็คือไม่มีน้ำกรีดไม่ได้เลยนะครับ ก็อาการเนี้ย ข้อมูลบอกว่า <coughs> รักษาไม่ได้นะครับ ก็คือไม่สามารถฟื้นกลับมาได้ แต่ถ้าเป็นลักษณะแรกก็คือลักษณะ เปลือกแห้งชั่วคราวนั้นสามารถรักษากลับคืนมาได้ บาวโรจน์ก็โอ้โหเสียดายเลยนะครับ ต้นนี้กับต้นนั้นน่ะ ปกติปีแรกที่กรีดโอ้โหเขาจะออกดีมากเลยนะครับ ถ้วยเล็กเนี่ยถ้วย 1000 ซีซีเนี่ย ไม่พอครับ ก่อนหน้าที่จะเกิดปัญหานะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งคือเขาออกดีตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ออกดีตั้งแต่เริ่มต้น ออกเยอะออกนานตั้งแต่เริ่มต้น โดยไม่ได้เกี่ยวกับสารเร่งเลยนะครับ ออกเองโดยธรรมชาติ พอขึ้นปีที่2หยุดเลยครับ แล้วก็เปลือกก็เริ่มแข็งกรีดไม่ได้ไม่มีน้ำเลยนะครับ อันนี้คือของบ่าวโรจน์นะครับผม ทีนี้พอเรามาทราบสาเหตุแล้วทีนี้ วิธีแก้ไข เอามาพูดวิธีป้องกันดีกว่านะครับ เพราะว่ารักษาอย่างของอาการบ่าวโรจน์เนี่ยก็คือเปลือกแห้งถาวรแล้วใช่ไหม ไม่ต้องพูดถึงรักษาแล้วทีนี้เรามาพูดถึงวิธีป้องกันดีกว่านะครับ วิธีป้องกันยังไงคือหนึ่งถ้าเรากรีดเนี่ย พยายามลดการกรีดที่ถี่ๆนะครับ แบบรีดน้ำยางเนี่ยให้น้อยลง จะดีที่สุดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิด การ ขาดการลำเลียงหล่อเลี้ยงของระบบน้ำระบบน้ำยางนะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดเปลือกแห้งเปลือกแตกนะครับ แล้วก็ การใช้สารเร่งก็ ใช้สารเร่ง ในระดับที่พอประมาณ แล้วก็ ไม่กรีดถี่ในขณะที่ใช้สารเร่งด้วยนะครับ ก็คือน้ำยางมันออกดีอยู่แล้วเนี่ย เราก็ควรกรีดแบบประเภทหนึ่งพักหนึ่งจะดีกว่านะครับ แล้วก็ ปรับสภาพดิน ดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์นี่แหละจะเป็นตัวปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ต้นยางไม่สามารถที่จะ ดูด อาหารดูดน้ำต่างๆขึ้นมาได้ นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องนอกจากปรับสภาพ นะครับ ปรับสภาพพื้นดินให้อุดมสมบูรณ์แล้ว เราก็ต้องมาเติมแร่ธาตุเติมอาหารในดิน ให้อุดมสมบูรณ์ด้วย เพื่อเขาจะได้ เสริมความแข็งแรง ของต้นของ ระบบต่างๆเขาได้ดีขึ้นนะครับ นี่คือวิธีป้องกันนะครับ แล้วก็ แต่สวนของบ่าวโรจน์เนี่ยจะเพิ่มอีกอย่างนึงก็คือรดน้ำนะครับ เนี่ยเดี๋ยวอีกสักแต่ตอนนี้กำลังเริ่มตัดหญ้านะครับ ตัดมาได้สี่แถวห้าล็อกละเหลือล็อกนี้ แล้วก็ล็อกนี้ แล้วก็ล็อกนี้เหลือ3ล็อกนะครับ ก็ถ้าตัดหญ้าเสร็จแล้วก็บ่าวโรจน์ก็จะ ตอนนี้พ่นจุลินทรีย์อยู่นะครับ ทุก15วัน แต่ว่าถ้าหน้าแล้งมาเนี่ยบ่าวโรจน์ก็จะ เนี่ยพอมันโล่งเสร็จแล้วเนี่ยบ่าวโรจน์ก็จะขึ้นน้ำนะครับ ประมาณสัก นี่แหละฮะ มกรา ก็จะเริ่มขึ้นน้ำเดือนละครั้งหรือเดือนละ2ครั้งประมาณนี้นะครับ เพราะว่าระบบท่อต่างๆนั้นวางไว้หมดแล้ว อันนี้คือเรามาพูดถึงวิธีป้องกันนะครับ ส่วนวิธีรักษานั้นเท่าที่บ่าวโรจน์หาข้อมูลมาเนี่ยมัน ไม่สามารถรักษาได้ว่างั้น แต่ว่าในโฆษณาเห็นเยอะแยะนะครับว่ามียาโน่นมีเคมีโน่นเคมีนั่น สามารถรักษาได้นะครับ แต่บ่าวโรจน์เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าเมื่อ บริเวณเนี้ย เขาอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุอาหารต่างๆแล้วเขายังได้ความชุ่มชื้นจากน้ำที่เราให้เขาเนี่ย บ่าวโรจน์คิดว่าเมื่อทุกอย่างมันแข็งแรงต้นได้อาหารดีแล้วเนี่ยมันก็น่าจะกลับมาได้อันนี้คือความเชื่อส่วนตัวนะครับ ก็เลยไม่ได้แสวงหาเรื่องยารักษาหรือมาฉีดพ่นอะไร เต็มที่นะครับที่บ่าวโรจน์ใช้อยู่เมื่อมันยางมันเปลือกแห้ง บ่าวโรจน์ ไปดูข้อมูลที่ทำฮอร์โมนไข่นะครับ เอามาฉีดตามลำต้นที่มันแข็งๆเนี่ย เปลือกมันร่อนไปแล้วใช่ไหมครับบ่าวโรจน์ก็จะแกะเปลือกออกแล้วก็ ฉีดฮอร์โมนไข่ ทุก15วัน อันนี้ก็ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่บ่าวโรจน์ใช้อยู่นะครับใช้อยู่ นอกเหนือจากการใส่ปุ๋ยใส่อะไรปกติเฉพาะเน้นเฉพาะต้นที่มันเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉีดพ่น ปุ๋ยคอกหว่านแถวที่มันดินไม่ดี ปรับสภาพดินกลับฟื้นคืนมาแล้ว ต้นที่มีปัญหาเปลือกแห้งถาวร ก็กลับ มี น้ำยางให้บ่าวโรจน์ได้นะครับ อันนี้ก็เข้ามีดที่2นะครับมีดที่2ถ้วย1,000 ซีซีอันนี้คือลักษณะที่ว่า ทั้งที่ต้นนี้เป็นเปลือกแห้งถาวรเนี่ย เขาไม่น่าจะกลับมาได้แต่บ่าวโรจน์สามารถที่จะ ได้รับผลผลิตได้เหมือนเดิมนะครับทั้งสองต้นเลยนะครับ ทั้งสองต้นเลยอันนี้ก็เลยบอกว่า เมื่อวิธีรักษา ทำได้ยาก เราก็หาวิธีป้องกันก่อน จะดีกว่านะครับ วิธีป้องกันก็อย่างที่บ่าวโรจน์ แจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิป มีอยู่4อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกรีดทีๆ ลดการกรีดทีๆใช้สารเร่งให้ถูกวิธี แล้วก็ปรับสภาพดินนะครับ แล้วก็ บำรุงดูแลรักษาปรับสภาพดินแล้วก็บำรุง ด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็ จะกลับคืนมาได้ อย่างที่บ่าวโรจน์เห็นนี่แหละครับ ทั้งสองต้นเลยนะครับ จากที่เปลือกแข็งกรีดไม่มีน้ำเลยเดี๋ยวนี้ กรีดได้มีน้ำได้นะครับ ก็ส่วนวิธีรักษาท่านอาจจะไปหาวิธีรักษาอย่างอื่น โดยลองใช้สารโน่นสารนี่ที่เขาโฆษณาก็แล้วแต่อันนั้นนะครับ แต่ส่วนของบ่าวโรจน์นี้ก็แค่ดูแลปรับสภาพดิน ปรับสภาพดินจริงๆนะครับก็คือเฉพาะแถวที่มันดินไม่ดีเนี่ยบ่าวโรจน์จะลงด้วยปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยคอกของบ่าวโรจน์ลงปีแรกกลายเป็นขี้วัวแห้งนะครับ หว่านเนี่ยตามแถวตามอะไรจนสุดเลยนะครับ แล้วก็พ่นด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทุก15วัน ต้นไหนที่มันเปลือกแข็งบ่าวโรจน์ก็อัดด้วยฮอร์โมนไข่นะครับ ฉีดพ่นตามลำต้นทุก 15 วันเหมือนกัน อันนี้คือการดูแลของบ่าวโรจน์นะครับ แต่ ส่วนการใช้สารที่จะมารักษานั้นบ่าวโรจน์ไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็สามารถให้ผลผลิตได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ แต่ว่าท่านอาจจะหาวิธีการอื่น ที่จะมารักษา อันนั้นก็สุดแท้แต่นะครับ แต่ส่วนของบ่าวโรจน์นั้น นำสาเหตุการเป็น โรคเปลือกแห้งไม่ใช่โรคสิครับพูดผิด อาการเปลือกแห้ง เปลือกแตก ของบ่าวโรจน์มาให้ชมในสวนว่ามีจริงนะครับ2ต้น แล้วก็ นำสาระเรื่องเกี่ยวกับ สาเหตุการเป็นเปลือกแห้งคืออะไรมาจากอะไร นะครับ แล้วก็ควรบำรุงควรแก้ไขยังไงหรือป้องกันยังไงนี่คือที่บ่าวโรจน์นำมาวันนี้นะครับ นำวิธีการ รักษานั้น ก็ทุกวันนี้ก็ตามสื่อต่างๆก็มีหลากหลายนะครับว่า ยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้ สามารถรักษาอาการเหล่านี้ได้ <coughs> ก็สุดแท้แต่ละท่านนะครับ ส่วนบ่าวโรจน์นั้นก็วันนี้ก็ นำข้อมูลนำความรู้เกี่ยวกับเรื่อง อาการ ของโรคเปลือกแห้งเปลือกแตกมาให้รับฟัง แล้วก็ นำ เรื่องราวที่บ่าวโรจน์สามารถ กรีดเอาน้ำได้ทั้งสองต้นที่เป็นเนี่ย บ่าวโรจน์ก็แค่ทำก็คือดูแลบำรุงปรับสภาพดิน เอาจริงๆนะครับบ่าวโรจน์ทำจริงๆแบบนี้ คือไม่ได้มียารักษาอะไรใดๆเลยบ่าวโรจน์ไม่รักษา ไม่มียารักษาเลยนะครับ คือไม่ได้นำยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้มาโฆษณา เพราะว่า บ่าวโรจน์ไม่ได้ทำไม่ได้รักษาแบบนั้นจริงๆ ก็คือแค่ปรับสภาพดินให้เขาสามารถที่จะ ดูดซึมดูดอาหาร ได้ปกติ ให้ต้นเขาแข็งแรง ตอนนี้ ต้นเขาสมบูรณ์แล้วนะฮะสมบูรณ์ดีมาก แล้วก็สามารถให้ผลผลิตได้ปกติมาตั้งแต่ปี 60 นะฮะ ตอนนี้ปี 65 5 ปีแล้วที่บ่าวโรจน์สามารถกรีดได้เนี่ยนะฮะ ก็ถือได้ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่าเพื่อนๆเขาถามมานะครับว่า ยางเปลือกแห้งเปลือกแตกมันสามารถ รักษาได้ไหม ก็บ่าวโรจน์บอกว่า ไม่ใช่ว่ารักษาแต่ว่าเป็นการดูแลนะครับ ดูแลและบำรุงจะดีกว่านะครับจะบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าบ่าวโรจน์ไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้อะไรรักษาเลยนะครับ เพราะว่าอาการของเปลือกแห้งเปลือกแตกเนี่ยมันไม่ใช่โรคนะครับ แต่ว่า มันเป็นอาการที่บ่าวโรจน์บอกมาตั้งแต่ต้นนะครับว่าก็คือหนึ่งคือเป็นที่พันธุกรรมของยางแล้วก็ เป็นที่ ภูมิภาคที่แห้งแล้งนะครับ แล้วก็ดินไม่ดีพวกเนี้ยนะ บ่าวโรจน์ก็จะดูแลตามอาการของเขาแค่นั้นเอง ไม่ได้รักษาไม่ได้ซื้อยามารักษาอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นโรคนะครับ ไม่ได้เป็นโรค เป็นอาการหนึ่งของ สรีระต้นยางเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆที่ประสบปัญหาแล้วก็สอบถามมาบ่าวโรจน์ก็จะพามาชมตัวอย่างนะครับ ว่าบ่าวโรจน์แก้ไขยังไง นี่แหละครับก็คืออย่างที่บ่าวโรจน์บอกไปในคลิปนั่นแหละครับว่า ของบ่าวโรจน์จะแก้ไขอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวนี้กลับมากรีดได้เหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองต้น แต่ไม่มีอีกแล้วนะฮะเพราะว่าบ่าวโรจน์ก็พอได้ข้อมูลมาต่างๆ ก็ป้องกันไว้ตอนนี้ก็คือว่า พยายามใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะครับ ฉีดพ่นปรับสภาพดินให้มันได้ อย่าให้ดินมันโทรมนะครับ อย่าให้ดินโทรม ปัญหาเปลือกแห้งเปลือกแตก ก็จะน้อยลง แล้วอย่าให้มัน บ่าวโรจน์จะใช้วิธีก็คือโชคดีที่ ไร่บ่าวโรจน์อยู่ใกล้ห้วย นะครับ ไม่ได้เจาะน้ำบาดาลนะครับ แต่อยู่ใกล้ห้วยใช้เครื่องสูบน้ำขึ้นมาลดน้ำได้ในช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่ไม่ได้ลดบ่อยนะครับ ก็คือเดือนละครั้งเดือนละ2 ครั้งเองนะครับ แต่ก็ได้รับความชุ่มชื้นกับต้นยางตลอด นะครับ และที่สำคัญคือช่วงที่ผลัดใบเนี่ย บ่าวโรจน์จะกรีดยางตลอดนะครับ ไม่ได้พักนะฮะแต่ว่า ต้นที่ ไม่แข็งแรงดูจากอาการแล้วเนี่ยบ่าวโรจน์ก็จะหยุดกรีดนะครับ ช่วงมันผลัดใบนะครับ แต่ว่าต้นอื่นๆบ่าวโรจน์ก็กรีดปกตินะครับ เอาละครับยังไงก็แล้วแต่สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิป นี้ ยางเปลือกแห้งเปลือกแตกไม่ได้เป็นโรคนะครับ ก็แค่เป็นอาการของสรีระต้นยางเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูตามบ่าวโรจน์นะครับ แต่ถ้าท่านจะซื้อยามาฉีดพ่นตามโฆษณาที่เขาลงเกลื่อนกลาดตอนนี้ก็แล้วแต่สุดแท้แต่นะครับผมแต่ของบ่าวโรจน์ใช้วิธีการนี้ ก็สามารถ ได้ผลผลิตได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ